สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้จะพามา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาสำรวจคลอง ส่งน้ำ หรือร่องระบายน้ำ เป็นโครงการน้ำประปาของ เป็นโครงการน้ำโครงการของกรมชลประทานครับ ตัวนี้เป็นโครงการของกรมชลประทานครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดนาปังพี่น้องนะเพิ่นสิเอาน้ำ เพิ่นสิผันน้ำขึ้นจากแม่น้ำมูลครับขึ้นมาท่อนี่ครับผมนี่ แล้วก็ส่งไปตามร่องระบายน้ำนี่ครับนี่ ที่มันให้ชาวบ้านบ้านกอกแก้วครับ มาขุดลอก คลองระบายน้ำเนาะ ทำให้มันสะอาดสะอ้านให้น้ำไหลได้ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าขุดลอก อ่าคลองส่งน้ำ ร่องระบายน้ำเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้อง ที่รถชมเลยครับผมนี่ เพราะว่ามันยาวมาไหวพี่น้องมันยาวแห้งนี่ครับ หลายกิโลเมตรนะครับ โครงนี้คันโครงการนี้สำเร็จก็ถือว่าโอเคครับผมถือว่าดีมากๆครับ เพราะว่า ชาวบ้านใน โซนบ้านกอแก้วบ้านตรงต้นโพท่าเนาะ ก็จะได้เฮ็ดนาปังนะครับผมวันนี้ ครับ มีน้ำใช้ ตลอดทั้งปีครับ ครับ พี่น้องชมไปเรื่อยๆครับ คลองส่งน้ำ ของกรมชลประทาน ซึ่งโครงการนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายปีแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นทางอบตบ่ได้ประสาน งานต่อครับผม ก็เลยปล่อยร้างทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มา ฟื้นฟูใหม่นะ มาฟื้นฟูมาเฮ็ด ประสานงานต่อครับเพื่อจะให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ เพื่อจะให้โครงการนี้เดินหน้าต่อไปได้ ตอนนี้กำลังขุดอยู่ก็มีครับโอ้พอทันได้แล้วจะเนี่ยนิดหน่อยนึง เอาเฮ็ดยังล่ะ ฮะ
ห้องบ่ทันแล้วนี่
มามาลงมาเฮ็ดงานมาขุดคลองซอยกัน
เออ
โอ้ยนึกว่าแล้วๆเลยนี่
ยังยังยัง
ย่างย่าง
เหลืออยู่แค่นี้บ่
ผมอยู่นี่
อีกสองหนึ่งสามหมื่นมา
เออคนใหญ่มาคุมงานนี่ยันแล้ว
บ่โอ้
เออ
มื้อนี้คือสิเหลือแค่นี้บ่
เออเหลือสำนี้นี่ละ
เหลือทำนี่แหละ
โอ้เหลือบ่หลายดอกเนาะเอาแต่ว่าบางนี้ดินหลายแห้งเนาะ
อะไร
โอ้นี่นี่บ่หลายสิผ่านมาพุ่นคือ
แม่นบ่
หลายๆโอ้ได้นี่โอม
โอ้ มันห่มบ่นี่
เข้ารถแม่
ใส่เบิ่งด้วยโอ้ดินก็หลายเติบอยู่นี่
กินเป็นเม็ดก็จะสึกมาแล้ว
หลายอยู่ บ่หลายบ่น้อย
เออ เพิ่นให้เม็ดเท่าใดนี่ <laughs> ไอ้ของมันก็ท่ามันขุดยัง
พูดแล้วแล้ว
ขุดแล้วแล้วบ่ โอ้ แต่ว่าแสดงว่าของเพิ่นบ่มันบ่ดินมาหลายมาเลยมั้งเนาะ
บ่บ่หลายดอก
เนาะ
เม็ดละสิบบาทก็มีเม็ดห้าบาท
ดินดินมาหลายมาไดของเฮามันดินมันไหลลงไปจังซี่เด้
มันก็บ่หกน้ำของเพิ่น
โอ้
นี่ฟังทางเฮานี่จักว่าต้นน้ำจักว่าหญ้าจักว่าดินหลายแห้งทางพุ่น
หนาแล้วนี่เบิ่งติล่ะนี่
นี่ถือว่าบ่นะถือมาเป็นเม็ดก็มีแหละ
นี่ ถือว่าหนาเด้บ่ว่ามองนี่มันหนาเด้นี่
มองน้ำมองบ้าง
มองน้ำก็นี่ก็
เนาะ
แม่อยู่พอมาแล้ว
บางทีขนาดเรา
พอทั้งสองล็อก
เอาพวกเหยียบลงไปจนจำเนาะยังไม่มันยังอันนั้นอยู่บางทีน่ะคุณ
เข้มยังบ่สุดอยู่
เออ
ก็ยังว่าถือมาทั้งสองล็อกสองหมองที่เป็นถือมานั่น
โอ้
ดินเป็นเม็ดเลย มองสุดมองก็สุดสุดใต้อีหลีนั่นแห้งคักเนาะลุงนิ่ม
<laughs> เออ
อืม
เต็มคอเลย
อืม
เต็มปากคอเลยมีหินก้อนใหญ่ๆอีกโอ้
มัน มันเล่นไหลมามันก็บ่เสมอกันแล้วเนาะ
ย
อืม น้อง สิ้นสุดแล้วครับผมนี่ มาสุดจุดตรงหนองเสียวของบ้านกอกแก้วพอดีครับผม นี่ มองสิ้นสุด คลองส่งน้ำ ซึ่งโครงการเพิ่งก็สิเริ่มเมื่อนี้ปีนี้นะพี่น้อง เพิ่งก็สิเริ่มทดสอบปล่อยน้ำปีนี้นะครับหลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วเนี่ย เพิ่งก็สิเริ่ม ปล่อยน้ำเมืองครับผม เอา ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับเนาะชาวบ้านใน บ้านกอกแก้วหรือตรงต้นโกธาห้วยไหมดอนม่วงเนาะ ก็จะใส่ก็จะได้เห็นหน้าปังแล้วพี่น้องมานี่คันมีโครงการนี้ คันโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับเนาะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆครับผมนี่แถวนี้ก็ติแม่นเบิดครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้เฮ็ดหน้าปังเบิดครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกคนจุดดีไม่แห้งร่ำรำไปรวยครับผม สวัสดีครับ